เดี๋ยว อีกไม่เกินสิ้นปีนะครับ สิ้นปีปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะแต่งงานนะครับ ขอเชิญแขก ที่
เชิญแต่แขกใช่ไหมไม่เชิญ
บทไม่ดีด้วยว่ะเฮีย
หัวโสนะครับผม อีกไม่นานหรอกครับ ขอเวลาอีกแป๊บเดียว
จะแต่งงานใช่ไหม
จะแต่งงานแล้วครับ
ขอท้านะ ถ้าในปีนี้ไอ้จ้าไม่แต่งงานนะ ถ้าเลยปีนะ กูขอเยี่ยวรถขามัน
และถ้าเกิดกูแต่งอ่ะ
กูให้มึงเยี่ยวรถนะรถขากู
รถหน้ามึงอ่ะ
รถขา
รถหน้าเลยรถหน้าเลยได้เปล่ารถหน้าเลยได้ไหม
รถขา
ผมขอรถหน้าเลยได้ไหมโอเคไม่เอารถขาไม่เอา
ให้มึงเยี่ยวใส่ตูดกูเลย
ไม่เอารถ
แต่ถ้ามึงไม่แต่งกูจะเยี่ยวใส่ตูดมึง
รถหน้าเลยรถหน้าเลย
กูจะเยี่ยวใส่ตูดมึง
รถหน้าเลยเอาไม่เอา
กูจะรอปีนึงกูจะรอ
ไม่เอาได้ไงรถหน้า
กูอยากเยี่ยวใส่ตูดมึงเนี่ยเอาไหมกูจะรอ
รถหน้าเลยขอรถหน้านะตัวเองได้เจอกัน
เอ้ย
กูอยากให้ถึงปี560
เข้ามาดูกันเยอะๆสักฟรีนะเข้าถ้าจะแชร์
ใครกดแชร์สักฟรีนะครับ จากช่าง god-tattoo
เมื่อหนึ่งวันนี้เมื่อปีที่แล้ว ลูกพี่จ้ำเขาได้สัญญาว่า เขาท้าผมว่า เขาจะแต่งงาน ถ้าไม่แต่งงานเขาถ้าเขาไม่แต่งงานเขาจะให้ผมเยี่ยวรถขาเขา ตอนนี้เขาไม่แต่งงานทักที ต้องรับกรรมแล้ว เอายัง กินหมดแก้วอ่ะ
ดูมันไกล ไกลมากมายจริง
ตรงขานะเพราะต้องนั่งรถไอ้เหี้ยมันเหม็น
ๆทางเดินเธอและ
เหม็น
แก้วลองก็ได้เหี้ย
ถอดเสื้อดิถอดเสื้ออะไรวะ
พยายามเท่าไหร่ มัน
กูหนาวเนี่ยคุย
เฮ้ยมีคนแชร์ด้วยต้องสักฟรีแล้ว
คิดถึงกันบ้างไหม
เฮ้ยถ้าแชร์สักฟรีนะครับ
ไอ้เหี้ย มีแชร์สักฟรี
แชร์ต่อไปแชร์สักฟรี
จะนานเท่าไร แสนนานเพียงใด
One two three
เฮ้ยพี่ก๊อตจะโชว์เลยเหรอ
ถ่ายคุยเนี่ยนะถ่ายคุยนะตอนเดียว
เฮ้ยพี่ก๊อตเสียภาพพจน์นะ
เฮ้ยกูทำไงวะ
ก็
หลบ
บัง
สัตว์
โอ้โห
น้ำฉีดคุยกะโหลกกะลามึงต้องงี้ดิ
ทางยังไกล ไกลมากมายจริง
กูละกลัวเขาด่ายิบหาย
17แล้ว
ๆที่ท้อ ขอให้มั่นใจ
เอาดิเอา
เฮ้ยข้างนอกดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูควักออกมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ฉันยังอยู่
ข้างนอกดีกว่า
คิดถึงกันบ้างไหม
เฮ้ยพี่เจ้าเอาขาลงนี่
เป็นไง ยังห่วงใยเสมอ จะนานเท่าไร
เฮ้ย อย่าโดนเกงกู อย่าโดนเกงกู จบนะจบนะสัญญาที่ให้ไว้คือจบนะครับ เอามีครั้งต่อไปไหมมีตอนหูแสบ
แสบแสบพ่อไปสัตว์เยี่ยวใช้น้ำกรด
มีตอน โอเคนะครับคือสัญญาคือจบนะครับปีที่แล้วนะครับ
โอ้แฉะครับแฉะ สัญญาเปล่าสัญญาเปล่า
ขี้เลยดีกว่าพอพี่ออกไปขี้เลยดีกว่าป้ายหน้าเลยดีกว่า
เอาไว้
ไม่เอา
ปีต่อไปขี้
ไม่เอา พี่ไว้ขี้ หูแสบชิบหายเลย